มาแล้วครับขบวน 133 นะครับ วันนี้ได้ QSY นะครับ 5245 นะครับทำขบวนมานะครับวันนี้ นี่น่าจะเป็นครั้งที่ 3 นะครับที่ได้ QSY นะครับ ในขบวน 133 นะครับ ก็ช้าอยู่ 2 นาทีนะครับตอนนี้ กำลังจะผ่านบ้านแฮด ตี 5:03 นาทีนะครับ ช้า 2 นาทีนะครับ ผ่านบ้านแฮดไปแล้วนะครับ 133